เ,เลยก็ไอ้เป็นเรื่องเป็นเล่าให้บอจันทร์มาฮอดบ้านไนอ้อีมื่อนี้นพี่น้องเลยเนาะเอฟซีไรขู่ไอ้พ่นเนาะอยาก<ม>ให้บอจันทร์เขามากไกลเกียเบิ้งมาดิน,ดอนตอนหย่านี่มันเป็นยังไงขายได้บ่หรือว่าจังใดเนะาะกระคือเม่เพิ่นกระส่งเสียงมาบอกบอ่อจันทร์คักนี้แล้วพี่น้องเลยเมนดินตอนนี้เมนห้ามขายเด็ดขาด่อจันทร<ม>์ชนะแต่ทางทางไอ้เอนี่เพิ่นอยากตบอยากตีเพิ่นให้ เดี๋ยวปุบนี้ชิญกันเด้อเอาสิปอยู่ห้องอื่นก่อนนะเอาความเข้าใจกันเด้อว่โบอยากให้เพิ่นคิดเจกันธรรมดาตีอก็คิดว่าเพิ่นสธุอสีวายสิหายสิเศร้ากันเนาะมาเพราะอขายใกล้ขายการีไปเลื่อยแบบนี้เลเดี๋ยวว่าัชรชีไปให้ทางพวันพันธุ์จดเป็นกรรมธิดของทั้งเจ้าเลยตู้เพราะว่าแม่เพิ่นก็บอกมาแบบนั้นพี่น้องไงว่าถ้าไผสิออกจากเฮือนจากสั้นไปน่ะแม่นไปที่โตเนาะ พ <c oughs> ี่น้องเลยเปิดคลิปมากอายินออนโอนอยู่ดีเนาะไปทางใดเวเด,ด้พี่น้องเลยเมื่อนี้เนาะพากันมากับพ่อจันมาเติมข่าวเติมคองข่าวฮ้านพี่น้องเลยกะทะลุมาหอดเพื่อนไอเอพี่เลยไอเอเอื้อยจอยเนาะว่าได้ยินข่าวก็แต่เมื่อวานนี้พี่น้องเลย คือพี่นอ้องได้คู่กันทีเนาะทางพอจันิ่นก็นเลยามาถามไทยทางเออจอยเดืองลาวมันเป็นจังใดพี่น้องเลยทางเมงเชอร์กับตาดำก็ได้มากันเนาะกับสบายดีสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องกันบัดสุขสุขคนเนาะพบพ่อ,พอ,อ,อกันเมื่อน,นี้อยู่ไกลในเดอ้อป้าลุงเลยสาวน้อยสุดเกียวรอยิงปืนฉีกน้ำสบายเีสบายดี สวัสดีแม่โตสบายดีบ้าน้ำเลยสวัสด so nice, ีวัสดีค่ะอู้หูปืนของไอ้น <yah oo> ั่นบ่านะปืนของไอ้ต <radas> ู้บ่านะบ่คือกันกับดินได้ใช้ผจญนะป่ะหายน้ำผจร์ป่ะเมื่อนี้ก็ได้โอ้นี่ครัวแล้วบ่านี่พี่น้องเลยอือเราเห็ดคงเห็ดครัวเรียบร้อยแล้วเนาะมารอบก่อนบม่ได้สังกิตบม่ได้เข่ามาเนาะสิ ไปเบื่องทางอันที่ของบ้านสวนของแม่ใ่ายใจดีเพื่อนไป้องไ้ปลาไปเบื้องกันในๆก็ได้มาแดดมาเยี่ยมมาชมเบื้องสถานที่สวนไอเอกับเอ,อจอยเพื่อนปลูกไปก้อนผลปลูกเพื่อนกันเนาะมะเขือปิดไปขายบัดละอ่าบ่าทันซ้ำเฉยโอ้งำน้ำไปเน้ยเอจอย อ๋อมะกุ้งบ่โดยพี่น้องทั้งบ้านสวนทั้งหลังเพื่อนเนาะเพราะว่าทางแม่พันกะสื่อต้นใหม่ต้นตอกมาให้ปลูกลายอยู่ได้พี่น้องเลยจกตายจากย่งเนาะไปเบิ่งก่อนโดยสบายดีเอ้ยจอยเด้อโดยไปอยู่ไปเชออยู่ใช่เปล่าดุเดินไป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 พี่ปไปไปอปไปไ ตัดมาหลังบ้านเพื่อนไอเอเพื่อนกลายเป็นอันสวนทางแม่เพื่อนเนาะแม่เพื่อนซื้อดินไว้ปลูกเห็ดบ้านสวนพี่น้องไงปปลูกต้นไม้ต้นตอกเนาะยังอยู่บ่เชื่อเดิววงดูไปเมึววงน้ำประจันครับพูหืมแยบก็ได้ไปแยบมาทานมออานันเด็กตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแลงพี่น้องเลย ปูนนะมันบ่แข็งบ่างๆนี่เนาะปูนถึงน้ำแข็งผีโก่งหุงงนะใส่พุยว่าโอ้แล้ใส่พุยน้ำบ้างแล้ว ผูนองปลาตาดำโดาเลาปาโดดลา้ยด oh, right. ีสบุยดีะโดยของน้องน้าเพิ่นอือเยยเฮือนไม่ไลเฮือนไม่นะบอสบตรแก้นะบอเศปลาอยู่น้ำกันนะบนกันนี่ะพราาทังไอเอเพิ่นได้หนีกลับบ้านแล้วเอปาไหวแต่เฮือน กับน้องตูจำน้องตูกับไอจอยสองคนนี่แล้วเป็นฮดหมากันฮุงมากวยใหรอได้ลยๆกำลังงามซ้ำุงมาฮุงฮดไว้งามเนาะนี่โยเค็ เอ้าสำคัญเลยบอกบนเรือเขาจะมีแต่เราเขาบอกว่าอือบอกตัวเรงว่ามีคนอื่นหอินอนซาปอิซาซาเขตายให้เลยแตอีแต่ผู้ถูกต้อเลยท่บอกว่าจะว่าว่าแด้วาอยู่บนคอนต้นมะกุบบออะไรเปล่าเตนมยังไงบเออไปส่วน n h ามึกันเจ้านละมันอนแดดเนาะ คุยกันอยู่ทั้งบ้านเจ้าก็ได้ไปลาบดหมักหมูหมวยเลยไปย่างไงผูกไปเดี๋ยวไม่ใส่ให้เด้อหนึงเด้อหนามบกไปเลยเราออกไปแล้วพี่น้องเลยว่าเราตักออกเราว่าได้ย่านว่านงตูเพิ่นมาดินเดี๋ยวยันจุ่มนะปั๊บปัาบไปอยู่ทั้งพ่มผูกปะโยมเพื่อนอันปราจอยเพิ่นพูกพี่น้องเลยเพราะว่าอยู่นี่มันลงเนาะมันแดบบีบีบบบ อต้นม่วงแล้วใส่นั่นอยู่เนาะเร้ใส่กี่ฟุ้น์ีเถอะมาตรงฮะพ่อจันพี่เชะน้ำโดนออกมาทางทีอ่าต้นไม้พี่น้องเลยค้างนี่แต่ว่ามีฟิ่นวาสีชซโซลาเซียวหอยู่เนาะเป็นใดน้ำ เป็นแตงสซลาเซลไซต์ก็ใส่กะลองเบิ่งก่อนเนาะเดี๋ตววันนี้แหละเป็นดินดอนที่แม่เพิ่นมอบให้เห็ดเป็นบ้านสวนแต่ยังไม่ได้เริ่มยังเลยติเป็นเติดอยู่พี่น้องไงยังเติมเลยพี่น้องเห็ดไปทางอื่นก่อนเนาะแต่ว่าแม่เพิ่นก็อยากอนาคตว่าอยากก่อออกไปอีกโยเนาะจากเจ้าของที่เพผลที่ขายให้ดิวอ้อยจังเลยก่อออกไปทางสายเพิ่นบ่ปะ สวัสดีค่ะนี่ทันการเฮ็ดเป็นเอียงสักอย่างเนาะเฮ็ดบ้านสวนปลูกต้นไม้ต้นตอกแต่ว่าคนดูแลวันนี้แล้วเาแต่ว่าคนดูแลบว่าพิษกันบถูธขันแล้วเพราะแต่ก่อนฮ่าก็ฝากทางไอเอะประจอยเพิ่นเนาะจอยเพิ่นประจอยเพิ่นพด้น้ำต้นหมอกต้นไม้ให้ทัวบพงส่วน มาเกะเห็ดกินช่ยหมอยจะมีอยู่ใกลกัไปบดพอข่อยกายมากกินนี่เย็นช่อมอยอยู่เย็นอ่อนซ้อนโมเรือจักโตถามว่าถามน้องตัว่าไปใช้บดเราว่าพ่อเอขายไปแล้วพ่อเอขายบดประสิทธิ์ขายเลยเมื่อบ้านพุ่นโดยโทรมาเพราะว่าอยากเอาเงินน้ำไปจอยซีเมนสิบูยุกเกี่ยวน้ำเลยเฮือนหลังนี้ขอซีเมนนี่ยตัดขาดกันเลย มันเป็นไปได้บ่แล้วป่ะเนี่ยอ้วสิไปไ้เนาะตียงเนาะตัวไปพิษไปนั่นเลยมันเป็นไปบ่ได้นะพี่น้องเลยเนาะเรื่องเรามันก็จะทำเพิ่นมาเรียบร้อยได้เนาะโดยแต่ว่ายังไม่ได้คุยกับแม่เอโดยตรงตัวนี้โดยถามแต่ทั้งเอจอยเพิ่นเมื่อกี้แล้วก็ซนทั้งน้ำตาแล้วพี่น้องไอ้หนหูน้ำตาแล้วก็เนาะแล้วก็อยู่บาดระแวงบาดนี่นะจากเราสิมาเพิ่นสิมากับคำกับขด้นยันมาคุมคู าพ,นนพัันนนนนแทงงกีี่่ะพ้อเิดกันบอดีบรนไดบ่ในวันไหน,น,นไปจากกันบอนนดีบรนไดทิเราให้เราเครียดก,กันบ่เน,นี่ยพี่น้องบบเรื่องสูงๆของเพื่นอนเนี่ยโฮู้ตัวนั่นเนาะอ่ะมันอาะซีมีได้่ยนะมดย่อยหอยเบอร์ไตได้พี่น้องก็เป็นวันเนาะมันก็ต้องมีเรื่องมีเหล้ากันอยู่แล้วการยาห้างกันมันต้องมีเหตุมีผลนะก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นเหล้าให้บอจันมา ฮอดบ้านไอ้เอมื่อนี้พี่น้องเลยเนาะเอฟซีไรขู่เอฟพจนเนาะอยากให้วจัรเข้ามากไกลเกียร์บึงดินดอนตอนหย่านี่มันเป็นยังไงขายได้บ่หรือว่าจังใดเนาะก็คือเมยเพิ่นกาส่งเสียงมาบอกว่าจรครั้งนี้แล้วพี่น้องเลยเมนดินตอนนี้เมนห้ามขายเด็ดขาดทางเมยเพิ่นบอกมานบ่ถ้าไพชีก้าวออกไปแล้วเมนออกไปนั่นบัตรซิทบัตรซิทเป็นเจ้าของเฮือนหลังนี้ไปบัตซิทบุตรทอง เนี่ยนะดินตอนของนี่นั่ยสต็อกเป็นของไอ้จอยนะน้องตู่เพียงสองคนเดี๋ยวนั้นเขาเป็นวลานะแต่ตายเอ๊เป็นเรียกร้องมาสี่หมื่นดิแทนเป็นบอกคงไอ้จอยเพิ่นว่าคำมีเงินสี่หมื่นมาให้เราเอารถเฮือนหลังนั้นบอกเอาน้ำเพิ่นว่านะกระทำส่วนแบ่งกันได้นอกคันมาใดกันนั้นเลยเนาะ บ่ม so right. um, ีไผอันให้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยปวดหัวมาจังได๋มามื้อนี้ก็เยี่ยมชมเบิ่งบ้านสวนนี่แหละพี่น้องเอ้ยแงแงอยู่ไปดมันแหนเนาะมื้อนี้ก็ได้มานําพองเซอนี่แหละพี่น้องเอ้ยตอนแรกก็ว่าสิพากันออกมาเติมข้าวเติมองข้าาดเนาะหลังจากมาจากเหนือเอ่อตรงเลยพี่น้องเอ้ยว่าโอ้ยเิข้าเยี่ยมให้แน่ติไปเยี่ยมไปถามเบิ่งให้แน่บ่เป็นงเป็นด๋เดี๋ยวเจ้าก็สิ อธิบายให้แม่ฟ no, e. ังบ่หรือธิบายเพิ่นฟังในคลิปบ่ใช่เพิ่นเบิ่งในคลิปเองเลยพี่น้องท่านไ้จอยเพิ่นเนาะอธิบายฟังได้ติแล้วก็เว้าความจริงความนั่นเลยเราก็ว่าบ่ได้ตัวบ่ได้อ่ําบ่ได้นั่นเว้าความในใจของเราเนยเลยเนาะลายท่าลายปีแล้ะประชดแห้งบ่ล่ะเฮาอมันเป็นดินทรายครับเฮาต้องเอาพุ่นเนาะพุ่นคอข้อจงจงๆแล้วพุ่นคอกปูนยังซะตัวนี้ เคือสีแข็งบดจะไว้ยังอ้ยที่ันมันเถื่อมันเหลือจากนี่แหล้วเลือจากอันกอนี่บ่ะกออ่างนี่บ่ะเออยังสามอันอืออารินบล็อกพวกไว้นะอีกสามอันไปสางเฮากันได้เรียบร้อยว่าเจ้าเดินทางเรียอป่ะแต่ไม่แต่ว่าเดินทางเมื่อเนาะให้ฝากทางเอื้อจอยเพื่อนดูแลต่อไปต้นไม้ต้นต่อกันเนาะ ยันเราเนาะเกียงจิกมือเลยเราไปโอ้จิขคออาทิตย์แล้ววะช้างช้างคอตุ้งตู๋ตุ้งตู๋พ่อเจ้าเมื่อจิกนั่นแล้วพ่อเมื่อจักมือเลยเดอกหากับเมื่อได้จักมือหอดบอสิบมือมือเดียวมือเดียวมื่อบ้านนี่เชียตอนนั้นเด็กน้องพ่เนาะเด็กน้องพ่อหนังชื่อจักโ่้เช่ ไปให้พ่ออุ้มอาจะดำได้ปะลูกปะเดี๋ยวแม่ไปขายนี่เฮีเป็นเบิร์กย่างเขาคบกันปะปะปะไห่มแม่ปะปลาดุปะปลปลาลายจอยครับเอื้อยเพิ่นเอื้อยย่างเกาะโดยเอื้อยปุ้ยเนาะโ้ยเมื่อเด้อโดยโดยคือกาขายันรวยเด้อาทุคือการเอื้อยกับเบิ่งกันเนาะสู่ๆเด้อ

ขายก็เอาไปปะเลยวะสันเป็นเอาอะรายห้ดไผ่นเป็นเอามาขายมาเอาดห้างเลยเป็นเอามาขายมาฮุบเอาพปางเลยขายจะคนสิขายทำไรละตอนเราขายเจ้าบริยูวะสั็ตอนเช่นอนนั้นนั้น พิ่นทางไอ้จอยโทรไปหาวจันยุเนาะแบบว่าเอ้ยอันไออันวจันใช่ไหมทางทางไอเอ๋นี่เพิ่นอยากตบอยากตีเพิ่นให้เดี๋ยวปุ๊บนี่ชะก่อนเด้อเขาจะไปอยู่ห้องอื่นก่อนนะเอาความเข้าใจกันเด้อว่าบอยากให้เพิ่นคิดใจกันธรรมดาตีเออก็คิดว่าเพิ่นสี่วายสิหายสิเศร้ากันเนาะมาเพราะวขายใกล้ขายการี ไปเลยบ่บท้าเนปช่ว<อ>งเ้ป<ม>วดเ่มาเมดูนำ้ำเลยมีแต่มคุมมะขู่เอ้ยค้ายคายคายเอ้ยบอ่าปุบเป็นนอนเชื่อมีเนี่ยคอดีทีสท่ส่งพริกาปานะโอ้ยนอนบ้านอแสงว่าลรพิษกันดุนวนจชะเนาะต้องหาบอจันด์ใบ,บ,บ,บเนี่กะพษเดียวไม่แห้งเลยตอนบาจันมาสัมภาษณ์ตอนตาต้อง<ด><ด>ตูนนียแล้วตีตา แต่พีชจะเอื้อแต่บรเฮ็ดดอกเอื้อจะเฮ็ดลงเชื้อู้คุบลูกนาเดี๋ยเป็นฟาดวันนี้ตอนนั้นเอื้อยมันไก่เติมแล้วจับโบทันบ่บ่บ่าวซ่าจับไว้สีดึงน้องตึมมาใส่ตนเองกับโบทันนิยนไปใส่เจตาเนี่ยเข้าเข้าเจตาเข้าตาไม่เลิเหมือนนั้นอันตรายเลยไม่ได้อะไรแบบนี้เนาะ

เราเอาไปนี่แหละเออเจ้าเอาของเจ้ามัดซะเพิ่นเพิ่นโยมนะเพิ่นมาทุดนี่น่ะเพิ่นมาตอนสี่พร้อสินานี่น่ะาสมยอนี้ค่อยๆเลสมยเจ้าะเอาเมเลตกเตเลยเดนีคือหาลขาไม่เจเจ้าสองคนกับลูกอยู่เด้อเหมือนเด้อเหมือนชานไม่ได้มีอย่างเก้วฟ้องกับเราเนาะเดี๋ยวอาจารย์ที่ไปให้ทางพวันเพิ่นจดเป็น กรรมชิดสองทั้งเจ้าและน้องต<อ><อ>ู้เพราะว่าเมย์พันกระบอกมาแบบนั้นพีน่งงน้องไงว่าถ้าไผ่สิออกจากเคลื่อนจากช่านไปเนี่ยมันไปที่โตเนาะต้ะองเป็นของคุณที่อยู่เด้อเนาะเอาเข้า,าขใจกันแดบท่านได้เลยเด้เเอเนาะกักมื์ตักใจซ้าสักาวานนันแน่นกับมันโมดีว่าน,านนั่นเลยกับไอพิ่นไปชาเนาะ เริ่มต้นชีวิตใหม่เด้อบันเด้ออืมดูเด้อบันเด้อจะคุยคุยกันเองตัวเรื่องอันครอบครัวเจ้าเด้อตัวนี้เนาะอันนี้อะไรมันชีวิตชีวาจะคุยกันเด้ออืมเราเดันนี้เดี๋ยวเราจะยังสิมาคุยกันอยู่บ่หรือว่าเรายังสิมาเคลียร์กันอยู่บ่เราบริยามาเราบริยรมาได้แล้วเราจะได้เป็นเงินอ๋ออยากได้แต่เงินแว่าเอาเงินให้ได้เลยไม่ตัดขาดเลยเนาะเป็โดนไราปีนไปบลาบลาไปงานเมี่ยพันโบไฮคือให้น้องคู่กันไ่เด้อ

แม่นอปะวานถามว่าจักเดือนสิมาน่ะ3เดือนบ่แล้วอ่ะเออเป็บ่จักซะแบบนั้นเนาะเอแต่ฟังเบิ่งเพิ่นเิ่คต้นไม้ตตให้นี่เด้อมหน้ามือนเพิ่นสิเข้ามาเบิ่งใหม่เนาะปลูกมะเขือมแข้งเาจักเ้อตั้งใจปลูกนงเอานี่แล้วต้นุ่งหวยเจ้านี่นํามื้อนี มองบางยังเราซื้อมาให้ปลูกยู่พ่อพ่อนเด้อเน่ยมาไปคุยฟันเราขดซื้อให้ปูไ้แล้ว้นแข่าวดนนพอก้นจควราชิตใจับกล้กมือหนามือหนาสิมะม่วงกด้ยดูๆเลยเด้อมาป้าเด้อสบายดีเด้อไปนั้ลาปเมือป้าป้าบอกไอตู้เมื่อป้า้าไปเด้อเด้อาเนีพี่น้อ พอไกลเราเป็นเตอั์นีดพี่น้องเลยนี่แหละเย็นเนาะการยาห้างนี่มันน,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 นีอย่างดีได้พี่น้องเมื่อได้น้องตูเ<ป>ด้อบายบาย๊ายบายบายได้น้องปะวานเด็กพวกมองเราแต่งามอยู่พี่นนะ้องเนาะมีแต่เล่ากับน้องตูได้ดูแลบ้านีไปน้องชาขึ้นรถไปดูไปคำเด้อฮขึ้นรถขึ้นรถเชาวน้อย คองกระหากระเติมได้เลยกาแฟอ่ะป uh> ึ๊บว uh> ันนได้มากเลยพี่น้องเลยนี่เพิ่นหามากเขี้ยวบังแม่เพิ่นโทรมาบปล่าอ๋อไอ้เพิ่นเลยแม่กับเรียนมาล้วนเลยเนาะมาเติมของขันอยู่ไ่ไดคิดว่าใกล้กาสีเป็นแบบซี่ได้พี่น้องเลยเป็นเอิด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 จีดีอยู่ทำไงนีเป็นขายไปเลยพี่น้องเลย ขายตอนเมียเลาวนีไปอยู่น้ำมูว่แล้ว่าไเมียเล้วนีไปอยู่น้ำโพน้งต๋องอ่อเพราะว่าย่านิได้่านินวมาตกมาตีชีวะคนว่ามีแต่ว่าจะคูนให้เส้นส้นใบขายอันนี้คือมุมของทางเอื้อจอยพี่น้องแต่มุมทางไอเอนี่หฮายังผู้เนาะเฮากับฟังทางมุมนี่ก็ถ้าว่าไอเอเพิ่มีโอกาสเราอาจจะมีแนวบ้าของเราอยู่เนาะ อ่าสิบคืกันเดี๋ยวว่าจะต้องติดต่อทางไอ้เอ๋บิ่งจะรู้เลยแล้วว่าเราสิหักสายบ่หรือว่าจังไดแต่ลองลองลองเราถามเบิ่งความจริงจางว่าทางไอจอยเพิ่นก็บอกว่าอยากให้อันไอ้เอ๋พันนี่อยากได้เงินชนแบ่งทั้งดินทั้งดอนทั้งเฮือนทั้งซานพี่น้องเอ้ยเนาะแต่บ่ฮู้ว่าความจริงทางไอ้เอ๋พันนี่สิเป็นจังได๋เนาะเฮาก็มาสอบถามมาดินมาแอ็นทางไอจอยเพิ่นก็ได้ตามคำตอบตามที่เราบอกมาในคลิปพี่น้องเอ้ย แต่เรื่องจริงมันจังใดถึงยังมหน้ำเพลินเนาะแต่เฮาก็มีแต่เดินหน้าเมื่อแล้วบาดนีทเนาชื่อเมื่อป่ะดุกะนี่ยไปขี่รถซิ่งตปขี่รถซิ่งอ้าวพอจะยังมูฟ้าซิ่งอยู่บ่รถซิ่งรถซิ่งอยู่สายรถอยู่หมักตะลุดูอยู่หมากตะลุดพูล้อจำเนี่ยขี่บ่เคยนะไม่เคยขี้ขี่บ่เคยนะบ่เคยไม่ได้บ่เคย ลังคาแล้ไปขอเพือนน้องอ้อมบ่นางามแท้นาบเอือนเห็นบ้น้องอ้อมไปใส่หมวกไปๆไปเดินทางกลับบ้านเฮาเน้อเอเอไปกีมังกระลุโอเคโอเคีมะมักระดูดกีมักรถจริงกมังกระดงลองเพลงให้ฟังสาะแทนกีมักระดูไอ้นมทรงเซ็ง เอามาบริ it, Dante, ้ง so, ินเฮ็ดแล้วริ้งินบริ้งยิ้นไปแสดงอะไเสียงอมๆอยู่ทางนี้กันี่กันน้องแต้พี่น้องเลยเออจุ๊นูเตอะตรงนี้กะบุ๋มีมันคือที่ผ่านมาบุ๋มแม่หนามันบ่ชอบกินนี่เมื่อไรจะพี่น้องเลยนอนลาพี่น้องเลยเด้อเออไปขี่รถซิ่งไป่ินซิ่งปไปาลาปลาลุงปะ จะจืดจเนาะ <Incred ibly S 1> อู้ๆๆทากันมาออกกันเลยมาออกกันทาคอได้เผื่อๆๆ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 ๆ เราเคยสบายดีบ่สจกูสุกน,น่ะสบายพี่นีลาเลยเด้อพระจน้นพี่น้องไไปแล้วไปแล้วตลาดปิดไป,ไปดก่อนพี่น้องเด้อ <ไป S 1> อีาข่าจังเอาของเข้าไปเดยป่ะทันอยู่ป่ะทันพี่น้องตอนนี้กี่โ่งแรง